พระธรรมกาลาเทียบทที่สามข้อยี่สิบหกบอกว่าพวกท่านทุกคนเป็นบุตรของพระเจ้าโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ผู้เชื่อเราได้กลายมาเป็นลูกของพระเจ้าพระบิดาเพราะสิ่งที่พระบุตรที่รักของพระองค์ได้ทำเพื่อเรานะครับยอห์นบทที่สิบเจ็ดสอนเราว่าก่อนโลกนี้จะถูกสร้างขึ้นมานะครับพระบิดาได้รักพระบุตรพระบุตรกับพระบิดาและพระวิญญาณอยู่ด้วยกันมาตลอดนิรันดร์แต่พระบุตรนะครับยอมสละสภาพบนสวรรค์ชั่วคราวเพื่อตามหาคนบาปเรานะครับเอเฟซัสบทที่หนึ่งให้เราเห็นว่าพระเจ้าพระบิดาได้กำหนดพวกเราไว้ให้เป็นลูกของพระองค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์แล้ว สองพัน ปีที่แล้วนะครับพระเยซูเข้ามาในโลกเพื่อทำให้แผนการของพระเจ้านี้สำเร็จในพระธรรมยอห์นบทที่สิบเจ็ดเราก็เห็นหัวใจของพระเยซูสำหรับพวกเรานะครับเมื่อพระองค์ได้อธิษฐานต่อพระบิดาว่าอยากให้พวกเขาได้อยู่กับเราในที่ที่เราอยู่และอยากให้เขาได้เห็นพระสิริของเราพระบุตรที่รักนี้จะทำให้พวกเรากลายมาเป็นลูกของพระเจ้าและอยากให้ลูกของพระเจ้าเหล่านี้ไปอยู่กับพระองค์พระเยซูทำทุกสิ่งที่พระบิดาพอใจที่ทุกสิ่งที่พระบิดาอยากให้พระบุตรทำพระองค์ก็ทำฉะนั้นชีวิตของพระเยซูคือชีวิตเดียวที่เราบอกได้ว่าไม่เคยขัดคำสั่งของพระบิดานะครับตรงนี้แหละที่เราเห็นแผนการของพระเจ้ากำลังสำเร็จนะครับเพราะว่าถ้าพวกเราจะกลายมาเป็นบุตรของพระเจ้าพระเยซูจะต้องทำในสิ่งที่พวกเราไม่ได้ทำนะครับแล้วในที่สุดนะครับพระบุตรที่รักของพระบิดาคือพระเยซูได้พบกับจุดจบที่พวกเราสมควรที่จะเจอนะครับก็คือความตายและการลงโทษของพระบิดาพระเยซูแบกรับความผิดบาปของทุกคนที่เป็นของพระองค์แบกรับความผิดบาปของเราไว้ในร่างกายของพระองค์บนไม้กางเขนและถูกพระบิดาลงโทษจากนั้นมีคนเอาศพของพระเยซูไปฝังไว้ในอุโมงค์สามวันและหลังจากนั้นพระเยซูเป็นขึ้นมาจากตายนะครับไปปรากฏกับสาวกของพระองค์แล้วในที่สุดกลับไปอยู่กับพระบิดาบนสวรรค์พระเยซูทำให้แผนการของพระบิดาสำเร็จด้วยชีวิตการตายและการเป็นขึ้นจากตายของพระองค์ฉะนั้นณเวลานี้นะครับเราทุกคนที่ได้กลับใจเชื่อในพระเยซูโดยพระคุณของพระเจ้าและโดยการทำงานของพระวิญญาณในใจของเราเราก็ได้กลายมาเป็นลูกของพระเจ้าโดยทางพระเยซูเราได้เป็นลูกของพระเจ้าโดยทางพระบุตรของพระเจ้าพระบิดาฉะนั้นเราไม่ได้เป็นลูกของมารซาตานอีกต่อไปนะครับแต่พระบิดาของพระเยซูกลายมาเป็นพระบิดาของเรานะครับเราได้มารู้จักกับพระเจ้าพระบิดาเพราะการเสียสละของพระบุตรและการทำงานของพระวิญญาณในใจของเราพระบิดารักพวกเรานะครับพระองค์ไม่มีวันทอดทิ้งพวกเราเพราะเราอยู่ในพระบุตรที่รักของพระองค์แล้วและไม่มีวันที่พระเจ้าจะทอดทิ้งพระบุตรที่รักของพระองค์นะครับ